สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ PB28 TV นะครับ วันนี้อยู่กับไกด์คุงนะครับ
What the fuck
ตอนนี้เราก็ได้หาเพชรมา หมดแล้วนะครับ โดยไม่ต้องเสกนะครับ นี่ครับดูครับของที่เราหามาได้นะครับ นี่ครับ เพราะว่าวันนี้เราจะไปโลกนรกกันนะครับ ตอนนั้นที่ยังไม่แคร์ผมเผลอแกล้งไกด์ไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไปครับไปครับ เดี๋ยวผมใส่ชุดเกราะก่อน คุณไกด์เขาจะเป็นชุดเกราะเพชรนะครับ เหนือกว่าผม2 เท่านะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องเอามั่ง เดี๋ยวหาเพชรมาก่อน ครับแป๊บ จุ จุ ดูเหมือนจะคราฟไม่พอ เอามาอีก9 อัน เกล เผื่อให้ขอโทษด้วยนะครับ
อะไรของคุณเนี่ย
มานะครับมาครับ เดี๋ยวเอาธนูก่อน ผมไม่ได้เสกด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มี MCPE นะครับ ก็มาได้กันเลยนะครับ จริงๆผมใส่ชุดเกราะเงินนะเนี่ย แต่ไม่เอาละ ชุดเกราะเพชรมั่ง มาดาวเหมือนกัน ไป ลุย ว้าว ลืมเนื้อ
เนื้อพี่หาย
อย่ามายุ่งเกี่ยวกับเนื้อเบ็ดเว้ยไง มันโคระดับชั้นกันเว้ย
ชิปแล้ว เนื้อกูหาย โอ้ไม่เนื้อพี่หาย
ประตูมิติเนา ได้เปิดสู่แห่งทางการแล้ว อันนี้ผมไม่ได้เสกนะครับ ผมช่วยกันสร้างเหมือนแบบนั้นนะครับ แต่คราวนี้ผม นี่ครับ เอาน้ำกับลาวามาผสมกัน 10 บล็อกนะครับ ก็จะเกิดเป็นมหาศาลยิ่งใหญ่นะครับ ก็ ตามรูปแบบมันนะครับ ก็ มาเข้ากันเลย เอาไกด์เราดิ จะเข้าไหมเนี่ย มา
เดี๋ยวดูดิ อาหารก็ไม่มี เฮ้ยอาหารไม่มีจะทำยังไง ไปเลย
และนั้นก็สำหรับ 0.16.05 นั้นนะครับ ถึงจะสร้างได้ ระหว่างเดินทางตีแม่ง
โอ้โหแป๊บเดียวเสียงระเบิดมาเลย
อย่าบอกนะแก๊ส
อือหือชัดเจน
ชัดเจนครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวไปเป็นคนซุ่มยิงมันเอง อ้าวตายแล้ว ช่วยเอา
เฮ้ย
โทษดีนะครับ ผมเผลอทำช็อกโกแลตตก ใส่หน้าจอนะ เจอภาษาแล้วนะครับ ไปครับ ไปครับ ลุยกัน วิเตอร์ นี่แน่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย แม่งหลบแม่งหลบ ติดแก๊สพิษจนได้นะครับ โอ้โหกิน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 แอปเปิลชาร์จนะครับมาครับ เฮ้ยอย่าลอยนะเว้ยเฮ้ย กายไปขอขึ้นไปด้วย
แล้วก็ขุดดิ
โอ้โหใช้ชีวิตอย่างนี้เลยเหรอ ทิ้งกันไปได้ไง
แต่ว่าไม่เอา
ไกด์ทิ้งนะครับผมคงต้องกลับโลกนะครับ ดูเหมือนไกด์จะทิ้งอาบลาวาไปก่อนแล้วกันนะครับ
เฮ้ย
อะไร โอ้ยอย่าตี นั่นมันดาบเป็นชานะเว้ยปะทะกับดาบเป็นชาของข้าไหมล่ะ ไกตีเวท
เฮ้ยอย่าพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไกเอ้ยไกตีเวทไป3 รอบเอ้ย
ได้ยินเสียงแก๊ส
แก๊สมาแล้ว
อย่าตี
ไม่ได้ตี ตกขึ้นไปในงามไส้เลยเอ้ยเฮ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 ้ยอะไรวะ เกือบตกกันด้วย ยิงไฟออกมาด้วย
เฮ้ยนั่นเจอละเจอละ เจอละเจอละแก๊ส
ไหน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 
อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้
ทางนี้ทางไหน
อู้นั่นไง
ไหนวะ
ตรงนี้ตรงนี้ นี่แหละตรงนี้แหละแถวๆนี้แหละ
ไม่เจอหรอกโอ้โห
อีกสักพักเดี๋ยวจะปล่อยไฟนั่นไง เฮ้ยปล่อยมาตรงไหนแก๊สอยู่ข้างหลังแก๊ส
เฮ้ยจุ๊บนี่กรุบพัน ปิ้ว
โอ้ย
ยิงจากมุมสูง เสร็จครับ
นี่เรามาล่าแก๊สเหรอเนี่ย
ไป นี่ไงของที่ตก คือไอเชี่ยนี่2 อัน
พากันไปพิษดีกว่า
มาช่วยกันค่ะ
เฮ้ยรู้สึกว่าเหมือนได้
เฮ้ยแกขึ้นมาข้างบนดิ ขุดมาให้หน่อย
ขุดอะไร
น่าขุดและต่อขึ้นไปให้หน่อยไม่ขึ้นไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวแก๊สอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวดักให้เวียแล้วกัน
ได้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  อยู่ไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหน ไอ้แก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 อยู่ไหน ดูเหมือนมันจะไม่มีนะไง รอดไปรอดไปรอดไป
ไม่มีเพชรอะไรเลย
อาบลาวาอาบลาวา
เสียงแม่งมาเลย
โอ้โห
อยู่ข้างบน
นี่นะ
บอกแล้ว ว่ามี
อยู่นั่นอยู่นั่น เห็นเงาเห็นเงา
เกตขึ้นมาเร็ว โอ้โหสองตัว
ไปนะไกด์ เดี๋ยวจะไปดักข้างบนให้ ตันอีกกูนะกู
ต้องขึ้นไปอีก
มีแล้วมั้งอะ
จะดักให้เยอะเดี๋ยวเอฟจะ
ขอเลเวลขอเลเวลขอเลเวล เลเวล4แล้ว เดี๋ยวเราจะไป enchant กันนะครับ ขึ้นได้ยัง แม่งนานจัง
จะบ่นทำไมเล่า หุยเจ๊ ใครเป็นคนสร้างฐานน่ะพี่ไก่
อ๋อพี่เอง
เอางั้นเอาที่ขุดมาดิเร็วขุดเลยเร็ว สร้างทาง เอาไอ้นี่ทำไม
อะไร
เดี๋ยวไป เดี๋ยว
เฮ้ยเล่นมาครับหันมีความสามัคคีกันหน่อยสิ โอ๊ย เจ็ดแม่งเอ้ย มากี่ตัวเนี่ย หนึ่งตัว
ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว แกอยู่ข้างหลัง โอ้โหเต็มเต็ม
โอ้
ดูเจอแล้ว โดนเรียบร้อยตาย
ขึ้นไม่ได้แล้ว
โอ้หนีหนี
ตอนนี้ผมขึ้นมาตรงปราสาทมันแล้วนะครับ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า โอ้
เฮ้ย มันโผล่มาจากจ่าหน้าเลยเนี่ย
โอ้ยแถวนี้เยอะ
โคตรเยอะเลยแหละ วิ่งไปต่อวิ่งไปต่อ ไม่
มีทางลงมาข้างล่าง โอ้ my god
โคตรเยอะเลย ทางไหนวะเนี่ย
ลงทางนี้
ขุดเลยไกด์ เจออะไรไหม
เดี๋ยวไม่เจอ
โอ้โอ
ไปทางนู้นทางนู้น วิ่งเลย
แหม เพี้ย
เป็นทางขึ้นนี่ว่ะ
โอ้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 เจ๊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 
อะไร
มันไม่สนใจเบสว่ะ
เออไม่ ไม่จอดไม่สนใจไกล ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว เรากลับกันเถอะเกตที่มันใช้ แรงกล้าพลังแรงกล้าดี ลงตรงนี้ลงตรงนี้ลงตรงนี้ โอ๊ยไปไปนี่ นี่นี่นี่ ได้รับความบาดเจ็บมาก
โอ้โห โลกนรกหรือโลกนะควายวะเนี่ย
เออ
แม่งบ้าละห่ำเลย
กลับมาบ้านแล้ว เอ้ย เช็ด โอ้ไม่
โอ้บ้านแสนสุข เช็ดแล้วไงตู
ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออช่วย
นี่ part 3ยังเนี่ย
นี่ part 2เอง part 2
แล้ว part 3เมื่อไหร่วะ นอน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 ข้ามเวลา
รอไปก่อนดิ เฮ้ยลืมถอดชุดก่อนโอ้โหนอน
ไล่หนีกันมาโอ้โห แล้ว
คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้คุณกดไลค์ กด Subscribe ใครไม่ชอบก็กด no like นะครับ แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ บายครับ